ไอ้ปั่นเพื่อนเกลียดมาหน้าดำมาปั่นปื้อวะ
ป่วยมาตุรากับตึนตะกิด ว่าไม่ไกลตัวแรง
ไอ้ไรที่ไม่โจแรง ลูกเกยนี่บอกมาตาคำเหมือนลูกเองนั่นแหละ
ผม ปัญหาตึนก็ เข้าใจมาแต่ว่าคือมันพูดยาก
อีแรกแรกกันแรงมาทำให้แจมปื้อเด้ ตั้งแต่พอมันตายกับจมบัติกูยกให้โบจู้หมดแล้ว กูห้อยไร มึงมีอะไรห้อยไรก็บอก
ไม่ผมเกรงใจอย่างแรงนะแม่นะไม่ใจปนุวันนี้ตึนก็แม่ยายแต่ว่าผม อีตุลาสักนิดคือว่า
ว่ามันปั่นซื้อเด้ แรงได้จบจบ
คือปนนี้แหละผมมัน น่าเตือนอย่าโกรธนะปันปลื้อๆกับผมลูกเคย
เออไอ้ไรวะ
ว่าผมบุญไว้อีก
บนกะแกแต่เดี๋ยวบนไอ้ไรดูรานั่งลีเกหม้อลำไอ้ไรอะ
ว่าวัวมันจูนนี่ อันนี้ผมบุญเล่นๆนี่กว่าผมเต้าปอบวัวตัวเตะจูนผมไว้ห้องแม่ยายสักตี งั้นมาพอแรงแล้วบวชตึงโกรธฉัน โกรธแล้วเยอะ แม่ ทำไม่นั่นก็ไม่ปลื้อแต่ว่า มันตกผมอะไรแต่ว่ากัดแซมแล้วแต่ว่าผม ก็โทษไม่นะผมบุญลืมไปก็ โกรธแล้วจริงนะเหลือด แม่ แม่โกรธแล้วแล้วนะกันนั้นแต่ผมก็โทษจริงผมบ่นแล้วก็ตำปลื้มมันเล่า นะแม่ผมก็โทษจริงอะไรนะ
ให้ก็ปล่อยมาในบ้านนี่
ครับ